บายบายค่ะดีบายบายค่ะแพตตี้ก็จะเดินทางกลับเมืองไทยพร้อมแมวแล้วนะคะ บายบายค่ะดีค่ะ See you in next week ค่ะ จุ๊บจุ๊บ บายบายแพตตี้ยัง Hug please. See you later. See you next time. บายบายค่ะดิ The best for me. และแล้วนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับสู่จังหวัดเจียงใหม่ด้วยนะเจ้าตอนนี้นะเจ้าแม้ว่าอยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่แล้วนะเจ้า กลับมาเชียงใหม่รอบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากกินอาหารเหนือนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าอยู่กรุงเทพประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะว่ายุ่งมากทำทั้งเอกสารนะคะทำทั้งต้องซื้อของนะคะ แล้วก็จะต้องเนาะก็ใกล้สิ้นปีแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยดูของขวัญต่างๆ นานาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นรูปนะคะที่ในอดีตนะคะ คือเราถ่ายกันมาเยอะมากนะคะ คุณแม่ด้วยนะคะ อะไรด้วยต่างๆนานานะคะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ นอกจากจะพามาเที่ยวบ้านที่เชียงใหม่แล้วนะคะ เราก็จะมาทำกับข้าวเมืองกับตัวนะเจ้าทุกคนค่ะ นี่นะคะก็คือแกงหน่อไม้ค่ะทุกคน นี่คือต้มหน่อไม้กับกระดูกไว้เลยนะคะ แล้วก็แมวเนี่ยเป็นคนโขลกนะคะ น้ำพริกกับมือนะคะแล้วก็มีคุณแม่เนี่ยช่วยด้วยนะคะ นี่ก็คือน้ำพริกนะคะ ที่เราโขลกกันนะคะ แตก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 นะคะ ตอนนี้มาใส่กะปินะคะ ใส่หอมแดงนะคะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำแกงหน่อไม้หวานก่อนนะคะอันดับที่1นะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหวานด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งเราไม่ได้กินมานานมากนะคะ แล้วก็จะใส่ชะอมด้วยนะ คือตื่นเต้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ แต่แน่นะคะ แต่แน่ตรงนี้นะคะนี่นะคะ ก็เรียกว่าจิ้นส้มนะคะ ทุกคนค่ะหรือว่าภาษากลางก็เรียกว่ากำกะภาษากลางเป็นท้องว่าอย่างไรแม่ จิ้นส้มอ่ะ แหนมนะคะแหนมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่สุรีนะคะ ก็จะออกมาทำกับข้าวกับแมวด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือโชว์ทุกคนก่อนนะคะ ว่าเรามีแกงอะไรบ้างนะคะนอกจากเราจะมีแกงหน่อไม้หวานนะคะที่ต้มไว้นะคะ แล้วก็มี จิ้นส้มนะคะ เราจะเอาจิ้นส้มหรือว่าแหนมนะคะ มาเจียวนะคะ กันกับ ยอด ตำลึง แม่ท่าเจ้า จิ้นส้มนี่เอามาเนี่ยอย่างก็ เจียวผักปัง เจียวผักปัง ก็จะเป็นผักปังนะคะ จะยอดผักปังนะคะ ก็จะเอามาเจียวใส่ไอ้นี่ด้วยนะคะ ใส่จิ้นส้มนะคะ ก็จะเป็นเมนูจิ้นส้มผักปังนะคะ แล้วก็อีกแกงนึงที่แมวชอบมากนะคะ เป็นอาหารเหนือที่คล้ายๆกับอาหารใต้นะคะ นั่นก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคน แกงทูนนะคะ ใส่ปลานะคะ ที่เนี่ยเราจะเรียกว่าแกงทูนเนาะแล้วก็ทางใต้เนี่ยบางจังหวัดก็เรียกว่าแกงโชนนะคะ แล้วก็บางจังหวัดก็เรียกว่าตูนนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนพร้อมหรือยังคะที่จะพบกับแม่คนที่สวยที่สุดของแมวนะคะแม่สุรีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
สวัสดีค่ะ เจ้า
หอมแก้มลูกหรือยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ยหอมน้อยเดียวบอกฮื้อตังเนาะ
เออ
จะเอาก่อน <laughs> วันนี้แม่อย่างพ่องอะวันนี้แม่อย่างพ่อง
ไม่จะไปเก็บผักอะไรนะ
เก็บอย่างเจ้า
ใบยะนางเพื่อแกงหน่อ
ใบยะนาง ใบยะนางนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนสาวแม่สุรีนะคะ บริเวณบ้านนะคะ แม่สุรีจะไปเก็บอย่างก็เจ้า
ใบยะนาง
ใบยะนางเอาไปใส่แกงหน่อไม้ข้างในนะคะ ทุกคนค่ะแม่ชอบมากเลยค่ะดอกไม้อ่ะ นี่นะคะไฮเดรนเยียของเรานะคะ ซึ่งเราซื้อไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ ที่ แบบว่า กลับมาบ้านนะคะ แล้วก็กลับมาตกแต่งบ้านเรานะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ก็ รอดบ้างไม่รอดบ้าง <laughs> ก็แล้วแต่นะคะตอนนี้นะคะ เราก็จะอยู่กันแบบนี้เลยนะคะ มีกัน3คนนะคะเรียนน้องชายอาจจะตามมากินข้าวด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือไปตำน้ำพริกกันก่อนนะคะ ถึงจะมีเมนูอื่นๆตามมานะคะทุกคนถ้าไม่มีน้ำพริกเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ นี่ยังกินไม่ได้เลยนะเจ้าอ่ะไปเริ่มค่ะทำอาหารด้วยกันนะคะ เหมือนที่แมวบอกไปนะคะนี่นะคะก็เป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ที่แมวโขลกไปนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จดีนะคะ พออันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติม ตะไคร้นะคะ เติมตะไคร้ซอยลงไปนะคะ แล้วก็จะเติม กะปิที่มีแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่คือกะปินะคะ แล้วก็จะเติมปลาร้าตอนที่เราเอาไปปรุงนะคะ ในหม้อแกงนะคะ ก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็เติมผักเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชะอมนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น ใบชะพลูนะคะ เราก็จะมาทำเพิ่มกัน แกงหน่อไม้หวานนี่นะคะ ทุกคนค่ะก็จะมีหน้าตาเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็ถ้าใส่ปลาร้าเนี่ยก็จะออกแบบเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแกงทางอีสานนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จะออกหวานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ทางเหนือเนี่ยก็จะอมน้ำใช่ไหมคะ ก็จะหวานๆนะคะ แล้วก็กรอบๆหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะทั้งหมดนะคะก็ คิดว่ารวมตัวกันดีแล้วนะคะ ต่อไปนะทุกคนค่ะแมวจะใส่พริกนะคะ พริกนี่คือแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบมากเนี่ยเราก็ใส่มากได้นะคะ คือแมวเนี่ยก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ประมาณ1กำมือนะคะ คิดว่าน่าจะพอนะคะ แต่ก็ถ้าไม่พอก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยเติมนะคะ เพราะว่าดูจากหม้อแล้ววันนี้เราก็ไม่ได้แบบเยอะมากนะคะ เอาแค่เผ็ดพอดีก็แล้วกันนะคะ ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดการกรีดกราดนะคะของ ผู้สูงอายุทั้งหลายได้นะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุก็ 70 plus กันแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะทุกคนเป็นวันเกิดของแม่สุรีนะคะ จริงๆแล้วทริปเนี่ยแมวกลับมาเนี่ยนอกจากจะมาทำเอกสารนะคะ แล้วก็ กลับมากับพี่แพทนะคะ แล้วก็เพิ่งพาพี่แพทไปเที่ยวยุโรปมาเนาะนี่ก็ กลับมาธุระนะคะเรื่องน้องชายนะคะ ทุกคนเพราะว่ามาจะอัปเดตข่าวดีกับทุกคนเลยก็แล้วกันนะคะ ว่าน้องชายของแมวนะคะ เรียนจบที่ดุสิตธานีเลอกอร์ดองเบลอนะคะ ก็เป็น สถาบัน อันดับหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับด้านการทำอาหารเนาะแล้วก็เขาก็มีแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาก็มีประสบการณ์การทำงานโรงแรม 5 ดาวนะคะแล้วก็เคยอยู่ร้านอาหารนะคะที่เป็นมิชลินสตาร์ด้วยนะคะ ก็อายุเนี่ย 28 นะคะแล้วก็แมวเนี่ยกำลังจะพาน้องชายเนี่ย ไปที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วแมวเป็นคนพาไปก็ไม่ใช่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ เพราะว่าครอบครัวแมวนะคะ ก็อยากจะให้น้องชายนะคะ ไปทำงานอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ หรือว่าประเทศไหนก็ได้ในยุโรปค่ะ แต่ถ้าว่าเราก็สมัครงานกันไปหลายที่มากนะคะ น้องชายเนี่ยได้สัมภาษณ์มีทั้งร้านอาหารที่โปรตุเกสนะคะ ที่ประเทศโปรตุเกสนะคะเมืองลิสบอนนะคะ แล้วก็มีสัมภาษณ์งานที่เมืองโคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะมาเป็นสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสัมภาษณ์ที่ 3 นะคะ ก็เป็น เมืองเมืองหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในประเทศออสเตรียนะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะคือแบบ คนเป็นพี่อย่างเราแล้วก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์อย่างเรานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าปลื้มปริ่มมากนะคะ ที่น้องชายเนี่ยจะได้เดินทางไปทำงานเป็นเชฟนะคะ ในโรงแรม 5 ดาวนะคะ ที่เมืองซังมอริสนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ คือดีใจมากนะคะ ไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะคะ คือหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมเนี่ยพี่แมวน้องแมวหรือคนใกล้ตัวแมวเนี่ยไปอยู่ยุโรปเยอะจังเลยทำไมแบบหางานง่ายนะจริงๆแล้วเนี่ยการหางานเนี่ยถามว่ามันยากไหมนะจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติครบดังที่เขาแบบแนะนำไว้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้องแมวเนี่ยอาจจะเป็นเชฟที่อายุน้อยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะ โดยทั่วไปเนาะประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็อยากจะให้คนไทยเรานะคะ ที่จะขึ้นไปทำงานโรงแรมหรือว่าร้านอาหารนะคะ ก็จะต้องมีประวัตินะคะหรือมีประสบการณ์การทำงานด้านเชฟเนี่ยมากกว่า 10 ปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าน้องแมวเนี่ยมีโดยรวมก็คือประมาณ 5 ปีนะคะ แต่สิ่งที่น้องแมวเนี่ยมีเหนือแคนดิเดตหรือว่า ผู้แข่งขันคนอื่นๆนะคะ ก็คือเรื่องของภาษา เพราะว่าน้องของน้องแมวเนี่ยเคยไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนีมานะคะ แม่ไหนแม่บอกว่าเข้ามาแล้วต้องปิดประตูนะเจ้าเดี๋ยวยุงจะเข้า
ขอพี่แล้วเราขอพี่คำเจ้า ขอพี่เธอคำเจ้า
แม่ดิฉันจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะ คือนี่สวยด้วยนะคะทำอาหารเก่งด้วยนะคะโหแม่
ใบยะนางค่ะใบยะนาง
แต่ว่า ใบยะนางแต่มันจะลำมันไม่ใช่ลำตี้ใบยะนางนะมันลำตี้คนตำน้ำพริกนะ
อ้าว มันทำให้หน่อหวานใช่ไหมคะป้องกันโรคอะไรนะ ที่ข้อเข่าเป็นอะไรนะ
แม่เนี่ยอัน FC แฟนคลับแม่อะที่ติดตามมันบอกว่าเมื่อไหร่คุณแม่สุรีจะไปเที่ยวยุโรปจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กับพี่แมวอีกคะอีวะ
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้านะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องชายเนี่ยขึ้นไปก่อนนะคะ ทุกคนเรามาเมาส์กันต่อ ก็คือว่าน้องชายของเรานะคะ คือเขาอะเคยไปเรียนที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขามีความคิดว่าเขาจะไปเรียนต่อปริญญาตรีนะคะที่ เยอรมนีนะคะ ก็เลยไปเรียนภาษานะคะ ทีนี้พอเรียนภาษาไปนะคะ จนถึงระดับ B1 ขึ้น B2 นะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยชอบการทำอาหารนะคะ แล้วก็มี passion ในเรื่องของการทำอาหาร เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ไปแบบดูงานครัวช่วยงานครัวเด็กไปเรียนเมืองนอกอะเนาะก็จะต้องทำงานแบบไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ passion นะอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมแมวที่สวิสใช่ไหมคะ แล้วเราก็ทำอาหารกินกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ถามหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับอาหารนะคะแมวก็เลยมีความรู้สึกว่าเออน้องชายอาจจะชอบทานทำด้านอาหารนะคะ สรุปก็คือว่านั่นแหละค่ะ นางก็เลยกลายเป็นว่าชอบด้านอาหาร แล้วก็กลับมาเรียนอาหารนะคะ จนจบแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ แล้วก็สมัครงานนะคะ สมัครงานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมากกว่า 40 ที่นะ ก็คือแบบเราส่งหมดเลยนะคะ ทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหารทั้งภัตตาคารนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์เนี่ยก็หลายที่ด้วยนะคะ สัมภาษณ์ส่งไป 40 ที่เรียกสัมภาษณ์น่าจะประมาณ 10 ที่นะคะ แล้วก็เหมือนจะได้แล้วนะคะ ประมาณ 5 ที่นะคะ สุดท้ายแล้วก็ได้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่เรียนจบมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 5 ปี 6 ปีนะกว่าจะ ได้งานนี้มานะคะ ซึ่ง ข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่นำความปลื้มปิตินะคะ มายังครอบครัวแมวนะแม่ แม่ happy เจ้าที่มากจะไปอยู่
ปีสุด
สุดๆเลยเนาะแล้วก็แบบ ลูกสาวคนสวยคนนี้ก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเดี๋ยวก็แบบจะมีตามไปอีกหนึ่งคน ปีหน้าแม่สุรินก็อาจจะแบบได้แฟนใหม่เป็นคนสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะ no ค่ะ thank you ค่ะ
เรา thank you เหรอคะ
อ่า
<laughs> ไม่เอาเลยนะคะ
ฉันไม่เอาฝรั่งค่ะ
แต่แม่เรียนภาษาเยอรมันได้นะแม่เก่งนะ เอาก่อนลองบอก
ไม่
ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าน้องมาร์กนะคะ ไป ใช้ชีวิตนะคะ ไปเริ่มต้นที่นู่นนะคะ ยังไงก็จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักด้วยนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่ะ วันสำคัญของคนนี้ค่ะ แต่แน่
Birthday ค่ะ
อายุ 27 ปีแล้วนะคะ
27 ปีค่ะ
วันพรุ่งนี้นะคะ สลับเอาเองนะคะ หน้าหลังนะคะ 27 ปีนะคะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวนะคะ วันนี้ทำกับข้าวชิวๆอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อนแม่จะมากันกี่คน หรือว่าแม้ว่าจะมีญาติพี่น้องคนไหนมาอีกนะคะ ก็มาติดตามกันนะคะตอนนี้แกงหน่อไม้เราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำพริกที่เราตำเสร็จแล้วลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเมนูที่2นะคะ ก็คืออะไรอย่างก็แม่
แกงผักปัง
แกงผักป่างใส่จิ้นส้มนะคะ ก็คือ ยอดผักปลังนะคะ ใส่แหนมนะคะ แล้วก็เมนูที่3เป็นเมนูที่เราชอบนะคะ
แกงตูน
ที่บอกไปนั่นก็คือแกงทูนนะคะ
แกงตูน
ไป เอาให้แล้วเดี๋ยวผู้ชมจะได้หันกระเฮาว่ากับข้าวมันน่ากินขนาดไหน แม่จะใส่น้ำเป็นไหนเจ้า
จะแกงตูนเอาแกงนี่ไง
ไม่แกงนะแต่เขายังไม่ได้ตำน้ำพริกนะ
เออกระตำก็เรียกกระเซ็ตแล้วกะแกงข้าวปังอ่ะ นี่แกงนอ ล้างต้องล้างครกใส่ด้วยอร่อย
แกงหน่อไม้นะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ แกงหน่อไม้ทางเหนือจะไม่ออกมาเป็นสีดำๆนะคะ ทุกคนจะออกเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาเห็ดนะคะ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนค่ะ ก็เป็นเห็ดป่านะคะ สีขาวนะคะ เดี๋ยวมาถามแม่อีกทีนะว่าเรียกว่าเห็ดอะไรนะคะ แล้วก็เอาชะอมนะคะลงนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วผักปังแล้วเจ้าเจียวผักปังกันทางไหนเอาหอมกระเทียมพริกเหมือนตะกี้เนาะ
เหมือนกันเลย
อ๋อเหมือนกันเลย แต่บัใส่จ้าไข่
ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้บัใส่ก็ได้จ้ะ โอเคน้ำพริกเหมือนเดิมนะคะเบสคือเบสเดิมนะคะ ก็คือกระเทียมนะคะ หอมแดงนะคะแล้วก็กะปินะคะ เกลือนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ อาชิมแม้ว่าได้นะ
ไม่ใช่นอน
มันอาจจะจางเค็มไปหน่อยแต่เดี๋ยวเฮาอันนี้ได้
โอ้เราใส่กะปิเราใส่เกลือกะ
ใส่แล้วใส่เกลือใส่กะปิเจ้าเดี๋ยวเฮาก็เติมฮะ
ปลาร้าล่ะปลาร้าใส่น่ะปลาร้า
เดี๋ยวเฮาใส่ผักแล้วเฮาเติมฮะหรือว่าแม่กาว่าใส่ผักแล้วแม่ปิดเลย
โอ้ เอาใส่ฮะใส่เลยเพราะมันจะได้จิ้มข้างล่างมันจะทำให้จาง
โอ้ฮะกับผมมีแล้วเนี่ย
มีไปแล้ว
ไปในห้องเจ้า
โอเคแล้วมาใส่แล้ว
เออแมวก็มาใส่ละมาใส่ละ
แต่จะใส่เห็นหน่อยก็หนัวดีนะน่ะนัวนัวนัว
โอเค น้อยหนึ่งเนาะ
ยอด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 
โอเคโอเคโอเค แล้วผักละแล้วแม่
ก็เดี๋ยวก่อนก้าใส่เฮ็ดมันสุกก่อนข้างล่างมันสุกนะเร็วๆคือมันแบบลำมัน
แล้วเราต้องกลมกับเจ้าหรือว่าเฮาอย่างไร
จะอยู่ใกล้เตาแก๊สอันตราย
เดี๋ยวมาข้างแม่เนี่ยเฮดเซ็ตแต่เฮดมันสุกโวยนะแม่
เออเออเออรู้ละแต่ว่ามันหูของเปิ้ล
เป็นห่วงเป็นหม้อ
เดี๋ยวรอเฮ็ดมันเดือดสักกำก่อน
โอเคเจ้า
วันนี้ได้หม้อที่เดือดนี่ซ้ายมือนี่คืออย่าง
อัน ซ้ายมือนี่คือผักปังเจ้า
ไม่ใช่แล้วน้ำพริกใส่ละ
ก็แมวกำลังตำอยู่เนี่ยแม่ใจเย็น
เหรอ
แมวสามารถที่จะเสกทุกอย่างให้เสร็จได้เพราะแมวต้องล้างหอมล้างกระเทียม
ไม่ใช่แม่จะปิดน้ำก่อนอีกเลย
ปอกเปลือก ปิดเลยเจ้าแมวก็ยังงงเลยว่าแม่อย่างฟังเปิดเพราะว่าเรายังไม่ได้เตรียมครัวอย่างแล้วเลย แต่เจียวผักปังมันแบบใช่ต่ำเมินไงมันแบบได้แบบ มันแบบได้โขกเหมือนน้ำพริกอย่างอื่นเมื่อเจ้า บอกยังว่าเอ๊ะอย่างแม่อันตั้งน้ำบวย ด้านปลาร้าเปิ้ลอันนี้ละกะเจ้า เปิ้ลใส่ผักแล้วละกะ เปิ้ลใส่ผักแล้วละกะปลาร้า
แล้วละแล้วละ
หอมแดงนะคะ ใส่ไปเยอะๆ หอมแดงหอมขาวห้ามจี้มันก่อน แม้ว่าแกงอัน
เขาใส่ปลาตัวเดียวพอแล้วบอก
โอ้เหลือเฟือเจ้าปลาตัวเดียวพอแล้วเจ้าจะไม่ใครกินปลาเจ้า
แม่พรุ่งนี้แม่จะเอาเข้า
เออพี่โอก็ว่านะพี่โอก็ว่าน้องแมวอันเอาเนี่ยมัน60
เขา
บาทมาได้น้องแมวเอาไปเตอะ2 ตัวแล้วก็ พรุ่งนี้เผื่อ
ฮะสองตัวละ60 บาทถูกขนาดเลย
เจ้า ก็นั่นนะแกถ้าเตียวไปทางพุ้นมันจะถูกแล้วป่าสดสดแม่ คือตายแล้วนะแมวบักก้าเอาป่าอัน แมวกับบักก้าเอาป่าเป็ดมาหรอกแต่ก็คือโซดอะพี่โอเป็นช่วยเลือก
แม่ใส่ผักละแล้วเด้อ
กันตามมันซ้ายโอ้เลิศน่ากินขนาด มันเลิศตรงนี้แหละ ผักหลักนะคะนี่มันเลิศตรงนี้นะคะชะอมนะคะ
ชะอม ชะอมผักใบชะพู
มันเลิศตรงนี้นะคะชะอม
ใบชะพูค่ะจบค่ะ
ชะพูใส่อย่างเจ้า
เรียบร้อย
เลิศอันดับหนึ่ง น้ำพริกนะคะแกงที่สองนะคะ เจียวผักปังใส่จิ้นส้มนะเจ้า ใส่แค่เลย ในน้ำเดือดนะคะ
นะ
นี่ปุ๊บ
แต่น้องเข้าเจ้าไปไหนเธอ
โอ้ หุงข้าวไว้ก็ถามเพื่อนว่าลืมบ่
ไม่ได้ลืมหรอก
มันจะได้
บอกว่าอาจจะหุงข้าวอะไรแต่ส่งข้าวอยู่นอก อันนี้อะไรคะหอมไม่ใช้เหรอคะ
หิวหิวหิวแม่มาใส่จิ้นส้มเลยนะเจ้ามันเดือดแล้วนะ
เดือนแล้วก็ ล้างโคกใส่ยัง
ล้างครกแล้วเจ้า
เอาปลามะเขือส้มใส่หน่อยเอาไปบุกพักปังเลยก่อน
อันนี้เจียวผักปังเจ้า
แล้วก็ ใส่ปลามะเขือส้ม
มะเขือส้มใส่ก่อนกะ
ใส่เลยใส่เลยให้มันจะได้ส้ม
อ๋อมะเขือส้มใส่เลยแล้วก็อันจิ้นส้มใส่ทีหลังนี่เนาะ
อ่ะกินส้มใส่แล้วเจ๊กอ่ะ
ก็เนี่ยกำลังจะบอกว่าจิ้นจะใส่จิ้นส้ม
ใส่กินส้มเลย
จิ้นส้มจิ้นส้ม จิ้นส้มเวียงปลาเป้านะเจ้า โอ้ยเหมาะนี่
บี้หน่อยก่อนค่ะแม่
ต้องบี้ด้วยกะ
บี้หน่อยสิคะ
ต้องบี้ด้วยกะเจ้า เออแบบตันละ
อย่างละ
เรามีดให้อะไรนะ
มีดอยู่นอกขนาดเถอะ
ที่ไหนไม่เห็นหรอ
เอา
มีดน้อยมีดน้อย
เอามีดน้อยเจ้า
มีดน้อย
มีดน้อยมีดใหญ่เอาไปเลยเอาไปเลยมีดไหนก็ได้ไม่ต้องมาต้องใหญ่สักอย่าง ใช้ได้หมดค่ะ
ต้องบี้บี้บี้นิดนึงนะเจ้า แม่ต้องใส่อัน เขาต้องใส่อันมะขามมันส้มก็ได้
โอ้มาใส่เนื้อมะขามเด็ดขาดมาไหวแล้วลูกต้องแน่ กินมาได้แน่ใส่กับมะนาวกับมะเขือส้มนี่ก็สุดยอดแล้ว
ขอส้มๆแบบว่าส้มๆมีได้ก่อน
แมวเติมถ้วยแมวคนเดียวเตอะ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้
เจ้าเจ้าเจ้า
แม่กินไปได้
คนมักส้มกับเติมมาคนเดียวเนาะ
อืม
แม่ก็มักส้มด้วยค่ะ
เออ ส้มแซ่บหวานไปแล้ว
โอ้แม่แหนมส้มขนาด
เนี่ยกะตะกร้าแหนมกับส้มละมันต้องใส่มะนาวแล้วเดี๋ยวก็จิ้มก่อนแล้วก็ใส่เลย
เลอ
มะนาวอ่ะ ผมยังใส่นักขนาดนั้นเลยกับแหนมอ่ะ
เอา
พอแล้ว
ก็แม่เอาวางนี่หมดอ่ะ
โอ้ตัวเองเป็นคนเอามาเองเป็นปุ๊กน่ะมาโทษคนทำไม
เนี่ยใส่ไปเถอะลำ
มาเอามันนักมันไม่ใช่ลำแซ่
อ่ะโอเคอันก็พอละตี คนมากบอ ต่อไปมะเขือเทศนะคะนี่มะเขือส้มนะเจ้า เอามีดมาซอยมะเขือส้มใส่ลงไปเลย ผ่ากึ่งผ่ากึ่งแล้วไหมเนาะ
อืม
แกงหน่อไม้เมื่อสักครู่นะคะทุกคน นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ กระดูกหมูหวานๆนะคะดอกไม้ หน่อไม้ฉ่ำๆนะคะ ข้างๆของเรานะคะตอนนี้คุณแม่นะคะก็เอาผักปังนะคะ เคยไหมคะเคยเล่นลูกผักปังสีม่วงๆไหมคะ ตอนเด็กๆนะคะนี่ ตอนที่เขาหนุ่มๆเป็นแบบนี้ทุกคนแล้วมันจะแบบนิ่มๆเมือกๆนะคะแบบว่า เลิศๆแล้วเราก็จะ คนเบาๆใช่ไหมเนาะ น้ำจะต้องแบบ
คนแล้วก็พริกคนปิ้นมันคน
คลุกคลิกนิดนึงนะคะ คลุกคลิกคลุกคลิกนะคะถ้าคลุกคลิกคลุกคลิกก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ได้หรือยัง
อืม
ไม่ใช่ผักปังผสมตะกร้า
ถูกแล้วค่ะ
ล่าใส่แค่หมูตัวอี ชิมก่อนว่าสีมันจ้างหนัง ชิมนิดนึง
ช้อนไปไหน
นี่อ่ะ ชิมชิมชิม ได้หรือไม่อย่างไร
อืม เกมอ่ะ
หั่น
ไม่ใช่ว่าเกมนะก็คือมันเกมกว่าปกติเอาน้ำเติมหน่อยเถอะ
โอ้พอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องรอให้มะเขือส้มมันออกหน่อย
เออเอออย่างใดก็จ้างเถอะเชื่อแม่แมวแม่ทำมาเป็นล้านเตือแล้ว
มะเขือส้มมันยังบอกออกเตื้อ
อย่ามาเถียง
พูดดีๆก็หาว่าเถียง
อย่ามาเถียงค่ะจบค่ะพอแล้วค่ะปิดแก๊สได้เลยค่ะ
พูดดีๆก็หาว่าเถียงใบก๊อบก้อแซมบอก
พอแล้วค่ะเยอะมาใส่แกงตูนค่ะ
เลิศ ต้องร้องมะเขือส้มออกหน่อย มาไหนแมวมาจิ้มหรอ จอนไม่ไหนล่ะ แล้วไม่เอาจอนนั้นไปวาง เค็มแบบเค็มขนาดเลยอีกอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเค็มขนาดแต่มันเค็มอ่ะมันเค็ม เค็มปลาร้าก็ว่าเค็มกะปิ
เออแม่งมาได้ใส่ฮาเลย บัดส้มเลยก่อน มันต้องส้ม
คนไม่ได้ใส่มะนาวซะหรอเจ้าแบบ เจ้า
มันส้มเลยอืม
มะนาวใส่แล้วยังอ๋อถามก่อนใส่มะนาวหรือยัง
ก็ยังไม่ได้ใส่มะนาวเตื้อ
เออก็นั่นแหละค่ะสรุปแล้วคือต้องใส่มะนาวค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
ปิดแก๊สค่ะ ใส่มะนาวค่ะ
ปิดแก๊สค่ะ
โอ้พอเดี๋ยวไปใส่แกงตูนบะลำละเอาไปใส่นั่นหมด
เออบัดไม่หมดอย่างแม่ก็ว่าไปเลยมันไปใส่หมดได้ยังไง
เดี๋ยวจะเอามะนาวมะนาวไม่เหมือนมีปัญหาเดี๋ยวก็ใส่ที่หลัง
เจ้า คืออันนี้มันต้องแบบส้มนักแต่ว่าแกงตูนต้องส้มสุดมาก่อน แกงตูนของว่าง
เออแบบส้มสุดอะอะไรกับส้มมันพอดีทั้งนั้นแหละ
อ่าแล้วก็อัน
ไม่มีการคำว่าสุดค่ะ
ถ้าแมวมากแมวก็เติมเอง
เออแค่นั้นแหละ
โอเค แล้ววันมะเขือส้มมันยังบอกออกส้มได้ไงเนี่ย
เออแบบเป็นอย่างเจ้า มันก็ได้แค่นั้นแหละเอ๊ะมะนาวนี่ไหนเหรอ มะนาวไม่
เค็มจริงๆเค็มนิดนึง
เอาไปหมดเอาคุณตูนแตนเนี่ย
ตักมานะ
เป็นอย่างดังส้วๆเนี่ย
น้ำลาเปิดน้ำ
ได้เหรอได้เปิดเหรอ
อืม อร่อยแล้ว เลิศ
ยังเพื่อนแม่บอก
อันใส่ใบบักคูแกงหยังปี
ใบมะกรูดใส่ใบน้ำพริกนี่ใส่กระเจ้าน้ำพริกแกงตูนน้ำพริกส้มแกงส้มเนี่ย
อ๋อ
มาใส่เนาะ
เออก็เต็มห้างเอาแล้วไปต้องกำแก้วตัวอย่าง
พี่ใส่เปิ้ล แกงอ๋อใส่ใบ และถ้าแกงตูนบ้านเฮาก็ใส่บะคูดหรอก
มันรอหันก่อ
บอกคูดนี่บอกคูดแกนไม่ใช่ใบบอกคูดที่แม้ว่าใบบอกคูด
อ๋อกระเจ้า
เออก็ใส่บอกคูดแกนนี่ได้กันแตนมะนาว แต่เรามีมะนาวเราบอกต้องมาใส่บอกคูดแล้วไปหาเอาที่ไหนเจ้าบอกคูดอ่ะ
อ๋อ
โอ้
อ่ะมา น้ำพริกแกงที่สาม
คั่วเลยคั่วเลยเปิดแก๊สเลยเอาน้ำมันใส่หน่อยน้ำมันไม่นี่
แล้วละ คั่วพริกแกงนะคะ ให้หอมนะคะทุกคน เรียบร้อยดีแล้วนะคะ
เอาปลาลงเอาปลาลง
ก็ปลาลงนะแม่บอก
แย่นะเนี่ยถ้าเหมือนปลาร้านี่แย่เลยนะ แย่ก็เข้ามาสั่งแกง
เอาเดียว ตอนเดียวอะค่ะ เขาบอกให้ช่วยใส่ครับ เนาะ
ลำดับต่อไปคือไม่ต้องคนใช่ไหมคะคุณแม่ทิ้งไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ต้องคนเลยปล่อยมันเดือดเดือดเอาตูนใส่เลย
โอเคค่ะ
เออ เอาน้ำใส่แล้วเอาตูนใส่เลยบอกเพราะว่าป่ามันจะสุกเร็วนะจริงๆก็ต้องตักป่าออกก่อนนะ
เอางั้นเอาตาเปล่าเอาบอ
เออเอาใส่ถ้วยไว้
เออเอาแบบถูกต้องตามกฎมา
เดี๋ยวก่อนเอาใส่ถ้วยไว้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละมันจะแหลกเนาะ
จะเละเลยต้มน้ำแล้วก็เอาตูนแก่งก่อน
โอเค เจ้า
เอาเทป่าใส่นี่
เจ้าเจ้า เดี๋ยวแมวรอให้มันสุกก่อน
ระวังตักวางนี่มาได้ราคาเป็นตัวช่วย
อ๋อเราต้องรอให้มันสุกหน้ากะเดี๋ยวเราขอเทมันลงหรอบมันก่อน
มันต้องเขาคั่วแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราเทนางลงรอบสุดท้ายมันก่อน
เอา
คือป่านอกตึงๆเนี่ยนะแม่ มันก็เจ้า
อืม
ป่ามันจะมอกตึงๆเนี่ยนะมันยังแบบสุกตั้งนะ
เออไม่ได้ให้มันสุกหรอก
อ๋อโอเค อ๋อมันเป็นสูตรจีกาแบบต้องให้ป่ามันสุกนี่กะ
เออตักออกแล้วก็
แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอานางลงต่อสุดท้ายเนาะ
เออเอาฝาต้มก่อน
เออไม่สุริรสนี่ยะ
โอ
คั่วคั่ว้ละ
ยต้องบอกแล้วอันกัญญาใส่มันต้องมาสอนค่าทำกับข้าว
เออไม่สุริรสนี่ยะ
น้ำใส่เลยไม่ต้องเอาน้ำออกนะ
เออน้ำเอาออกเจ้า
เออตักข้าวป่าออกแล้วเดี๋ยวเอาน้ำใส่
เดี๋ยวป่ายังออกบ่หมดเจ้า ยังเหลือหัวเจ้า อ๋อบอกให้มันสะดุ้งสะดุ้งเมื่อกี้บ่ได้ใช่กะ
เดี๋ยวสะดุ้งเขามันคั่วแล้วก็มาหมดมันเหม็นข้าวไปเลย
อ่ะ ก็คือต้องเอาปลาออกก่อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใส่ตูนลงไปเลยกะ
เอาน้ำใส่อีก
โอ้แม่ มันนักแล้วนะ
แมวอันมันบะลำเชื่อแม่
เดี๋ยวแม่ขอจิ้มก่อน
มันจะเผ็ดใส่ มันจะเค็ม
น้ำล้างครกเหรอเจ้า
น้ำล้างใส่
โอ้นี่ลำแล้วนะแม่ว่า
โอ้เอาน้ำขวดกะ น้ำกินกะ
เอาละแล้วก็เอาตูนลงเลยก็ได้
ลงเลย
มันอย่าบอกบบๆนะแม่มันเป็นอย่างกะ ข้าเจ้าได้กลิ่นทูนฉ่ำอุรามากค่ะสวิตเซอร์แลนด์นะคะทูนนะคะ3ต้นหรือ4ต้นนะคะแบบต้นประมาณแบบนี้นะคะ3หรือ4ต้นนะคะน่าจะประมาณ5-7 ฟรังนะคะ5 4 20นะคะ7 4ก็นั่นนะคะ200กว่าบาทนะคะแค่3ต้นนะคะอันนี้คือดิฉันซื้อมา10 บาทค่ะทุกคน แม่10 บาทอ่ะ กินจะให้ฉ่ำอุราไปเลยนะคะเขาเป็นคนที่ชอบชูนมากนะคะ แกงตรงแกงใต้ใส่ชูนเยอะๆเขาจะมาก
ละ เรามาตักแกงได้ป่ะนะ
แกงหน่อได้พระเจ้าปะล่ะ
ตักแกงงอไปบนโต๊ะเหรอ
เลิศอุ้ย เลิศที่สุดมาเอาถ้วยมาเอาถ้วยมาเดี๋ยวเราตักให้
เอาเจ้า
ถ้วยไหน
นี่เจ้า
อ๋อพี่ นี่แกงหน่อ
ล้างลูกกับมดเนาะ
เจ้านี่แกงนอ
โอ้น่ากินแดะแกงหน่อแดะ
นี่ก็เจ้า
เนาะ น้ำมันเหมาะ
โอ้ย
ได้ละมากกว่าเจ้า
นะเราเดี๋ยวเราต้องตำน้ำพริกกันนะ
จะข้าวเหนียว
น้ำพริกอย่าง
ก็น้ำพริกขนมเส้นอ่ะล้าง
อ๋อไปยัง
นี่
พริก
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเรียบร้อยกัน
เจ้า
เราก็หูแล้วนะ
เจ้าเนาะ
แล้วก็เพิ่มอย่างว่าใส่ๆแล้วก็ตามไม่กัน
หอมแดงหอมเอาไปไหนกินอะไรนี่
เออน่ะ ตามแม่ใส่หอมใส่ไว้ตาม
สองถ้วยไปดีกันถ้วยเดียวเหมือนกันได้ไปการได้ตักมัน
ได้กับเจ้า มันต้องสองถ้วยอยู่แล้วเจ้า
ตักแกงหน่อสองถ้วย
เจ้าเดี๋ยวมาตักให้
น้ำพอแล้วยังน่ะ
ปอแล้วเจ้าแม้ว่าปอแล้วเจ้า เดี๋ยวมันจะแฟบลงไปหน่อยนึง
ได้ไปตักกับถ้วย
แล้วเดี๋ยวเขาก็ใส่ แม้เลยเขาก็ใส่ป่าเข้าไปกับเจ้า
ยังรอตูนซุปก่อนเจ้ารอมันนิ่มก่อน
โอเคเจ้า แกงหน่อไม้นะคะแกง ชูนนะคะแล้วก็หน่อไม้อีกจานหนึ่งนะคะอันนี้อย่างก็แม่
ลงพักปัง
จิ้นเจียวผักปังเจียวผักปัง อันนี้คือพิเศษของแมวนะคะเปรี้ยวสุดๆไปเลยค่ะทุกคนค่ะขอตัวกินก่อนนะคะ